สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 30 พฤษภาคม ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 6 กับ 3 70 71 73 74 76 78 79 นะ 00 01 03 04 07 704 360 044 460 จับคู่ก็ 70 07 63 36 03 30 67 76 763 นี้มาเหมือนกันเนื้อต่างกัน 0 กับ 4 นะ ทั้งสองแนวทางนี้นะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนื้อ สำหรับเราสามัคคีวี 3 กับ 6 4 กับ 7 60 61 63 64 67 69 68 69 นะ 70 71 73 74 75 76 78 79 360 760 576 453 หรือจะ431 ก็ได้เนาะ หรือเพื่อนๆจะจับหันเราก็364 473 ก็ได้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สามัคคีวีกับสามัคคีเนาะ VIP กับเราเฉพาะกิจ แต่วันนี้สองแนวทางนี้มันเหมือนกันเด้อนี่ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ ถ้าไม่งั้นก็จับ4ตัวกับ4ตัวทั้ง4แนวทางเนาะ อันไหนที่เหมือนกันก็จดต่างกันก็เพิ่มเข้ามานะ โชคดีทุกคนค่ะ เพราะว่ามันสลับกันออกเด้อบางวัน อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ